รีวิวครับ Ford Ranger Sport นะครับ ราคา 149,000 บาท พร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะ รุ่นใหม่นะครับท่านใดชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องแม็กด้วยครับ ไปดูกันว่าสเปคได้อะไรบ้างนะ ตัวใหม่ล่าสุดจาก Ford ของเราเลย ไปดูกันครับ หล่อมาก ๆ เลยนะ คันนี้ Ford Ranger Sport นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะ 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 High 4 Low ได้ รุ่นใหม่ ราคา 149,000 บาท โปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ย 0%หรือรับส่วนลดอยู่ที่ 80,000 บาท รุ่นใหม่นะนี่แต่ว่าส่วนลดมันได้เพิ่มอีกนะ ถ้าลูกค้าเลือกแคมเปญเข้ามานะครับ มันจะมีหลายแบบ อยากได้แบบไหน อยากได้ช่วยดาวน์อยากได้ช่วยแต่ง หรืออยากได้แบบดอกเบี้ย 0%ก็มาคุยกันดีกว่า ว่ากันที่คันนี้ต่อ ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ถามหากันเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตเนี่ยเป็นรุ่นที่ ระบบไม่ค่อยเยอะ แล้วก็เป็นการขับแบบใช้แรงม้ากับการใช้ ลุยได้ทันทีเลยไม่มีเซ็นเซอร์หน้าหลัง ไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มีอะไรมาคอยกังวล แต่ว่ามีแค่ Cruise Control ให้ใช้งานขับทางไกลๆได้ ล็อกความเร็วได้ลูกค้าแตะเบรกอย่างเดียวไม่ต้องคอยเติมคันเร่ง อันนี้ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ช่วยประหยัดแรงเราด้วยนะ สวยมากนะครับ รอบคัน ใส่ล้อใหญ่ด้วยแล้วก็ยกสูงต่างหากนะครับ ใส่สติ๊กเกอร์ Raptor นะครับ แล้วก็ความพิเศษคือใส่คิ้วซุ้มล้อแบบใหญ่ของตัว Victor ที่มาจากชุดแต่งของเขาเลย ไฟท้ายเดิมๆโรงงานเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยจะได้ LED หนึ่งครึ่งเดียว ยังเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ติดตั้งเบ้าครอบไปอีกนะ รอบๆคันจัดว่าสวยมากนะครับ แล้วก็บันไดขึ้นนี่เป็นพลาสติกจากโรงงานอยู่แล้วเนี่ยยกสูงด้วยปีกนกของ ด้านในนะครับออปชั่นยกสูงเข้าไป 2 นิ้วนะ เพิ่มปีกนกปรับ ความใช้งานให้สามารถ แข็งแรงขึ้น ถ้ายกแล้วไม่เสริมปีกนกเนี่ยปีกนกอาจจะหักในภายหลังได้ อันนี้ มี trick เล็กๆเยอะๆเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดนึงใครอยากยกมาปรึกษาก่อนนะ อย่าไปยกแบบใส่เข้าไปเลยนะ นี่ ใส่ยาง Bisenti Tire เป็นยาง RT หรือเปล่า นะครับ อันเนี้ย ยาง AT นะ ก็ความ Bisenti เนี่ยเขาจะมีร่องเยอะ เขาจะลุยน้ำดี แต่เรื่องเสียงเนี่ย อาจจะมีมาด้วยนะครับ นี่ แต่ว่าการใช้งานของล้อเนี่ย ดีมาก สเปค 27555 R 20มืดเหรอ ขออภัยนะครับมืด นะครับ แล้วก็ตัว A Vampire เนี่ย เป็นรุ่นล้อเขานะ เป็นดิสเบรกข้างในแล้วก็มีหมุด1 2 3 4 5 6 6 ตัวเลย6 pot แล้วก็เป็นลาย24ก้าน2 4 6 8 10 2 14 2 4 6 8 10 12 14 16 16ก้านเลยใส่เข้าไป ยกสูงทำไมเพื่อไม่ให้ติด นี่ซุ้มล้อตรงนี้มันจะติด แต่ว่าอันนี้ไม่ติดแล้วนะครับ อันนี้ล้อเดิมๆสเปคเดิมๆอ่ะได้เลยนะแต่ถ้าเป็นล้อแต่งแล้วเพิ่มหน้ายางเพิ่มความสวยเนี่ยก็ต้องแลกกันอีกหลายอย่างนะครับ แต่ว่ามันจัดการได้นะไม่ต้องกลัว กลับมาที่ด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับเริ่มจากด้านบนเป็นคานหลังคาแบบเรียบนะจะเหมือนกับ Raptor เลย ถ้า Raptor ก็จะไม่มีคานหลังคานะครับถ้ารุ่นสปอร์ตก็จะไม่มีเหมือนกัน นี่ แล้วก็ตัวความสูงเนี่ยเท่ากันเลยนะเพราะว่าเราทำการยกสูงแล้วนะครับ นี่ดูมุมมองเนี่ยด้านข้างสูงเท่ากันเลยแต่ถ้าเกิดไม่ยกสูงแบบคันนี้เนี่ยสเปคเดิมเนี่ยมันจะดูเตี้ยกว่า นิดนึงเห็นไหมสังเกตนิดนึงนะครับจะตรงนี้จะสูงกว่าตรงนี้จะเตี้ยกว่า นี่ สวยมากนะสีขาวเทาดำสามสีมีสีน้ำเงินด้วยสีน้ำเงินพิเศษเป็นสีที่เคยผลิตมาแล้วแต่ว่าเลิกผลิตไปแล้วก็กลับมาขายใหม่นะครับ นี่กระจังหน้า FORD มีไฟสีเหลือง3จุด ติดไฟครอบที่ไฟหน้าด้วยเป็น Ranger สีดำด้าน ไฟหน้า multi-reflector มาจากโรงงานเป็น LED สีขาวมีไฟเลี้ยวด้านในไม่มีไฟส่องในมุมอับนะครับแต่ว่าตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น LED เลี้ยวตามพวงมาลัยเปิดตามพวงมาลัยได้ก็ให้มาครบ นะแล้วก็กันชนหน้า Victor เนี่ยประกบเข้าไป แต่ว่าไม่มีโลโก้ Victor นะครับ ไม่เอานะ แล้วก็ตัวกรอบป้ายทะเบียน iFord Performance นะครับ พวกชุดแต่งที่แต่งเข้าไปก็ยิงกาวกันน้ำอย่างดีนะครับ ตัวกันชนหน้าเดิมๆเนี่ยเป็นสีทาไฟมาจากโรงงานนะ สีออกเทาๆหน่อยยิงกาวเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็ตัวคิ้วซุ้มล้อเป็นแบบใหญ่แบบหมุดนะครับก็ยิงกาวเพิ่มเติมเข้าไปอีก กันน้ำได้ดีเลยมีปัญหาไปทำเปลี่ยนให้ถึงที่เลยนะครับ นี่ดีเซลตีท้าย 2755 R20 นะครับ รุ่น AP สูงเลยนะครับเวลายกขึ้นมาเนี่ย ด้านในก็รองก้อนนะแล้วก็ใส่ปีกนกนะครับ ลูกหมากกันโคลง sway bar อะไรก็ใส่ครบเซตเลย ประมาณ 15,000 นะครบเซต ล้อขอบ20ให้ทรงมาสวยเลยนะครับ ภายนอกก็ดูดีเลยนะติดตั้งตัว Ranger ที่เป็นเบ้ามือไม่ใช่เบ้าจากขออภัยคิ้วกันศาสตร์ Ranger นะครับอันนี้แบบใหญ่มีแบบเล็กด้วยนะ แล้วก็หูกระจกเป็นพับไฟฟ้าแล้ว แต่ว่าไม่มีกล้องด้านล่าง มี blind spot ไหมยังไม่มี blind spot นะครับ แต่ว่าพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมด กุญแจเป็น wireless สามารถ touch screen ได้เลยนะครับ ภายในฝั่งซ้ายผู้โดยสาร เป็นเบาะปรับ manual นะเบาะหนัง พับ6ทิศทางแอร์แบ็ก6จุดไม่ถึง7จุดนะครับ ถ้าเป็นตัวสปอร์ตนะถ้าเป็น Wildtrak ขึ้นไปจะได้7จุดแล้วนะครับ จอกลางเป็นจอขนาด 12 นิ้ว ไม่ใช่จอใหญ่เนี่ย เป็นรองเป็นจอรองนะครับ แล้วก็จอในเป็นจอขนาด 10 นิ้ว หรือ 8 นิ้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเป็นจอมาตรฐานปกติในทุกรุ่นจะได้จอขนาดเท่านี้หมดเลย จอตรงกลางนี้นะครับ นี่เป็นจอสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเป็นในรุ่น Stormtrak หรือในรุ่น Everest ที่เป็นรุ่นท็อปๆเนี่ยที่เป็นจอ Full LED แล้วก็จะเป็นจอใหญ่สุดเลย จะไม่เหมือนกัน นะแล้วก็เกียร์6 speed ปรับอัตโนมัติได้นะครับ ปรับโหมดการใช้งานแล้วนี่ความพิเศษของรุ่นสปอร์ตก็จะมี ตัวหมุน drive mode มา ทั้งหมดมี 6 โหมดนะครับ มี 2 High 2H 4H แล้วก็ 4L เลือกได้หลายแบบกุญแจเป็น wireless อันนี้สามารถ touch screen ที่เบ้ามือจับได้เลยปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็ USB Type C มีมาให้นะUSB Type C อันนี้โทรศัพท์ที่รองรับ wireless นะครับ สามารถเชื่อมต่อวางได้เลย การชาร์จนะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบอุณหภูมิแล้วนะครับ ในรุ่นใหม่ Ranger Sport สามารถปรับได้ถึง 15 องศาเลยนะครับ ลงมา นี่ ดีไซน์ด้านบนก็เป็นสีขาว เป็นสีครีม กระจก drop แสงแล้วก็ตัวฟิล์มติดตั้งหมดแล้วนะครับ มองไปสว่างมากนะ มองเข้ามาไม่เห็นมืดนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนกัน อันนี้ดีมาก ผมชอบนะ เวลาขับมือเดียวเนี่ยสบายเลยนะ ไม่ต้องออกแรงเยอะ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบดึงนะครับ นี่ ด้านหน้าคอนโซลก็ดีไซน์สปอร์ตมาจากโรงงานนะก็สวยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือระบบ 4 High ที่เข้ามานี่เองนะครับ นี่ แล้วก็ตัวฟอร์ดแล้วเนี่ยเวลาเปิด ฝากระโปรงหน้าเนี่ยอยู่นี่นะ ขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านหลังแป๊บนึงนี่มีแอร์มาแล้วนะครับ รุ่นสปอร์ต จะได้แอร์มาจากโรงงานเลย แล้วก็เบาะหนังหมดเลยนะ นี่เหมือนเดิมนะครับมีที่ชาร์จแบตเป็นเบ้าเสียบบุหรี่ไม่มีปลั๊กสามขา น้ำมันเติมน้ำมันดีเซลอัตราสิ้นเปลือง 13-14 โลลิตรประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ยกสูงเลยนะลอยขึ้นมาเลยนะแหนบมี 5 เส้นนะครับ เป็นแหนบโปรโมโคนะ ช่วงล่าง monotube โช้คอยู่นอกแชสซีนะครับ หล่อมาก เป็นทรงยกสูง ฝาท้ายเบา อันนี้เป็น Easy Lift ฝาท้ายแบบยกมือเดียวได้เลยถ้ารุ่นสปอร์ตจะได้ฝาท้าย Easy มานะครับ อันนี้กล่องเดิมใส่แค่10องปรับองศา แล้วก็ตัวเนี้ยกันชนหน้า กระจังหน้าเดิม อันนี้คืนนะครับ เบื่อๆก็เปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมได้นะ กระบะ liner ฟอร์ดแท้นะครับ เป็นสีแบบ เป็นแบบแบนนะเป็นสีดำแล้วก็ตัวมีตัวฟอร์ดเนี่ยเขาให้ใบบรรทัดมาด้วย ที่บริเวณด้านหลัง มีจุดดินสอเนี้ยยึดติดกับเครื่องดินสอได้ วางแก้วน้ำได้ทำงานด้านหลังสบาย ไม่มีปลั๊กไฟอะไรนะครับ ตรงบริเวณขอบกระบะเนี่ย ติดตั้ง roll bar ได้เลย เพราะว่ามันมีรูมาให้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้นะครับเสาอากาศเป็นรูปทรงแบบฉลาม กันชนท้ายเนี่ยมาในแบบสีเทาสีเดิมจากโรงงาน สีเทากาไฟไม่มีเซ็นเซอร์มีบันไดขึ้นด้านหลังมาให้ โปรโมชั่นนะครับ 0.9 0%ไม่มีดอกเบี้ย ดาวน์25%จากราคา แต่ถ้าท่านดาวน์แบบเอาโปรโมชั่นส่วนลดก็ได้นะครับ หรือจะเอาโปรโมชั่นชุดแต่งก็ได้นะ อันนี้ก็แต่งเต็มยกสูงเลยก็คือ1เซตนะครับ นี่multifunction ด้านขวา control หน้าจอหน้าปัด หน้าปัดก็จะบอกอัตราการใช้เฟืองต่างๆ ไมล์ทริปของเราต่างๆ บอกได้หมดนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ย มีทั้งหมด 6 โหมดนะ ถ้าในรุ่น สปอร์ต4x4 ทุกรุ่น หรือรุ่นที่เป็น 4x4 ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้น Raptor ที่มี 7 โหมด ก็หมุนตรงนี้ได้เลย หมุนปรับโหมดนะ ก็จะมีทั้งหมดโหมดปกตินะครับ โหมด normal แล้วก็มาที่ eco หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หรือเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะ เลื่อนได้หมด หมุนไม่ไปหรอ อ๋อเปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ เดี๋ยวผมขึ้นไปปิดประตูแล้วกัน หรือว่าเราไม่ได้เปิด เราไม่ได้ปิดประตูมันเลยแบบ หมุนโหมดไม่ได้นะ ผมก็จำไม่ ผิดผิดถูกถูก โอเค ผมขึ้นมานั่งแล้วครับผมสามารถหมุนได้แล้ว ทำไมคันนี้หมุนไม่ได้ แบบโหมดต่างๆนะครับ slippery ก็สามารถกดได้ทันทีเลยนะ โหมด 4 High นะครับ ถ้าเรากดใช้ 4 High เนี่ย มันจะโชว์หน้าจอแบบ พร้อมใช้งานแบบระบบออฟโรดเลย สามารถใช้ diff lock ด้านหลังได้นะครับ ล็อกล้อที่มันลอยนะ อย่างเช่นล้อหลังมันลอยหรือล้อหน้ามันลอยเนี่ย เราใช้อันนี้ได้เลยนะ มันก็จะทำการกระจายแรงล้อให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้ control เพื่อพร้อมแล้ว บอกองศาต่างๆนะครับ ดูมุมต่างๆได้เลยนะ option จัดเต็มจริง ถึงว่าได้ถามหากันเยอะนะครับสำหรับ Ford Ranger Sport 4x4 นะ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาท ได้ระบบพวกนี้มาก็ โอ้ก็ดีเลยนะ ไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับ นี่ เมื่อกี้ผมยังปรับโหมดไม่ได้เลยอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมหมุนโหมดไม่ได้ ต้องคาดเข็มขัดด้วยเหรอ มาดูการหมุนโหมดนิดนึงนะครับ Four high หรือต้องปรับเป็น two high ก่อนเหรอ มาลองเล่นกันเลยดีกว่า โอ้ diff lock ออก อ๋อหมุนไปทางซ้ายปาโถหมุนไม่ไปสักที หมุนไปทางซ้ายนะครับ มาดูกัน นี่เสียเวลาไปเยอะเลย normal ปกติเลย แล้วก็ eco ประหยัด อันนี้ วิ่งในเมืองใช้นี้นะ แต่เวลาวิ่งปกติเนี่ยใช้ normal นะครับ วิ่งไกลๆใช้ normal ถ้าใช้ในเมืองเนี่ยวิ่ง eco พอ แล้วก็ town hall ก็คือโหมดลากพ่วงนะ อันนี้ก็จะมีการปรับหน้าจอมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เป็นโหมดสีเหลือง อันนี้มันจะมีแบบองศาในการเลี้ยวล้อบอกด้วยนะครับนี่ เห็นไหมล้อ option มาเต็มเลยนะ option แบบการใช้งานทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับสปอร์ตนะผมบอกแล้วว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ พร้อมใช้งานไม่มีเซ็นเซอร์หน้าหลังอะไรให้วุ่นวาย ไม่มีการเตือนนะ มองกระจกอย่างเดียวนะครับ slippery ป้องกันล้อลื่น อันนี้ ป้องกันล้อถลายล้อฟรีได้เลยมันก็จะเข้าโหมด four high four low อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใช้งานเรามาลองเลือกใช้ดู แต่นี้ผมพยายามจะกดให้มันครบทุกโหมดเพื่อให้ลูกค้าดูว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีโหมดออฟโรดขึ้นมาให้อีก อันนี้ผมเปิดฝากระโปรงหน้าไว้อยู่นะ มันเลยโชว์ แล้วก็จะเข้าโชว์ว่า four high นะครับ option มาเต็มเลยนะ น่าใช้มาก ทะเลทรายก็มา วิ่งทราย Ranger Sport มาแล้วนะ 405 นิวตันเมตร วิ่งทรายได้นะ โอ้โห ครบเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอขนาดไม่ใหญ่สุดนะ แต่ว่าเป็นรองหน้าจอรอง แต่ว่าเป็นระบบที่ มีการ control ด้านล่างได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวเสริมแพ็กเกจจะจอใหญ่กว่านี้อีก เป็นจอใหญ่สุดเลย นี่บวกลบได้นะเกียร์ดีมากจุดวางแก้วน้ำมีมาให้นะครับ เข้าไปนะครับ เวลาจะสตาร์ทก็กด เวลาจะปิดก็กดดับดับเลยพวงมาลัยไม่สามารถ control ได้แล้ว เพราะว่าดับดับไปแล้วนะครับนี่ก็ภายในหล่อมาก ปรับไฟฟ้าที่กระจก central lock ที่ประตู อันนี้ปรับแสงปรับไฟได้แต่ว่าไม่มีตัวรองแก้วน้ำมาให้นะครับแค่นี้เอง ตัวล้อก็หล่อนะ มองไกลๆนะครับ เครื่องยนต์นะครับ นิดนึง เปิดฝาหน้ามาไม่มีแผ่นรองระบายความร้อนแล้วนะครับแผ่นรองกันความร้อนบนฝากระโปรงหน้าไม่มี แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซล single turbo นะครับ เบรกเป็น หม้อพักนะครับ เป็นเบรกปั๊มลมอันนี้เบรก 6 speed แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ 2.0 2,000 cc ฝาครอบเป็นโฟม ซิงเกิลเทอร์โบ 170 แรงม้าพอแน่นอน ไดชาร์จแบบใหญ่ แบตเตอรี่ AGM 4MOCO 800 CCA 12 วัตต์ มี port เพิ่มเติม เป็นเจลป้องกันการหกสามารถสตาร์ทภายในอุณหภูมิที่ต่ำได้นะครับ ก็ดีเลยแล้วก็แผงฟิวส์ต่างๆ แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็นเทอร์โบเป็นเบรกเป็นอะไร แยกกันพัดลมรีเลย์ไฟฟ้าก็มีตัวอุปกรณ์แยกต่างหากนะครับ ตัวแชสซีที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวถังกับตัวห้องเครื่องเนี่ย อยู่ห่างกันนะครับ ก็ป้องกันอุบัติเหตุได้ดีเลย จากหนักเป็นเบาได้นะครับนี่ เครื่องยนต์ก็หล่อมาจากโรงงานเดิมดีอยู่แล้ว ใช้งานกันทั่วประเทศสเปคเดียวกันหมดนะครับ ซ่อมง่าย ข้อดีนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสปรับมา เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เอาอย่างนี้นะครับแม็กอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะออกรถรุ่นไหนนะ มีทุกรุ่นจริงๆทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ แล้วก็ ส่งรถต่างจังหวัดก็ส่งได้อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อกับแม็กได้นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตจบกับ Ford Ranger Sport 4x4 รุ่นใหม่คันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขออนุญาตไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ